เรือนหอ กอล์ฟอนุวัฒน์ เหตุหมั้นเงียบแฟนสาวนอกวงการ เปิดอีกอาชีพเป็นพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยว ก็เรียกได้ว่าหลังจากคบหาดูใจแฟนสาวถึง หก ปี พระเอกหนุ่มกอล์ฟอนุวัฒน์ชูเชิดรัตนา จากละครศึกเสน่หาไกรทองชลวันทางช่องแปด ก็ได้ออกมาเปิดใจกับรายการเผ็ดมันบันเทิง ว่าได้มั่นหมายตีตราจองแฟนสาว คูณปิยวดีเตมียประดิษฐ์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยเป็นแบบเรียบง่ายไม่เน้นพิธีการ และขอแต่งในวันที่เจ้าตัวยังติดโควิดอยู่ เมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง พร้อมยังเปิดใจถึงเรื่องเรือนหอ โดยบอกว่าจริงๆก็ไม่ได้เรียกว่าเรือนหอ คือเรามีความฝันว่าอยากได้บ้านสักหลังหนึ่ง ที่ทำในแบบที่เราชอบแค่นั้นเอง แต่จะเป็นกับคนไหนเราก็ไม่ได้คิดตั้งแต่ตอนนั้น แต่ณปัจจุบันต้องเป็นเขาคนนี้ และจะต้องเป็นคนนี้ตลอดไปด้วย ส่วนเรื่องซุ่มไหมก็ไม่ได้ซุ่มนะ มันเป็นการทำอยู่แล้ว เป็นการทำเพื่อไม่ให้ที่ดินเราว่าง ก็เหลือตกแต่งนิดหน่อย เป็นบ้านหลังเล็กๆค่ะ ล่าสุดหนุ่มกอล์ฟก็ได้ตัดสินใจเปิดกิจการใหม่ เก๋าเก๋าก๋วยเตี๋ยวต้มยำมะระยัดไส้ อยู่ในเมืองทองธานีตรงข้ามทะเลสาบ ก่อนเข้าตลาดมะลิ ซึ่งเป็นร้านที่ตกแต่งในสไตล์วินเทจ ใช้ของเก่าทั้งหมด มีเพื่อนพ้องในวงการรวมถึงแฟนละคร แห่ไปอุดหนุนกันเพียบเลยล่ะค่ะ และที่เด็ดของร้านนี้ก็คือ อร่อยได้โดยไม่ต้องใส่ผงชูรสค่ะ